คุณยายนี่เคาะเคาะ จิ๊ดจิ๊ดจิ๊ด โอ้ย
หัวเราะเหรอลูก หัวเราะเจ้าเพนกวินเหรอลูก มีบุญหัวเราะเจ้าเพนกวินเหรอลูก หัวเราะเจ้าเพนกวินเหรอลูกชอบเพนกวินไหมลูก บุญหัวเราะเจ้าเพนกวินใช่ไหมลูก
นี่ชอบมอง ให้คุณยายดูดูดูนี่ดูนี่ นี่นาบุญมีบุญ
นาบุญเจ้าลิงไหมลูกน้องขี่ไหมลูก
โอ้ยจบแล้ว
อ๋อจบแล้วเหรอ ดูอยู่ไหมล่ะ
อืม
บอกพ่อให้พ่อครับ พ่อครับมาเปิดเจ้ามังคีให้นาบุญดูหน่อยครับ
ได้ได้ได้
คุยคุย
นาบู
นาบุญดูน้องมีบุญ น้องมีบุญเล่นกับยายใช่ไหมลูก
ไหนไหนดูเพนกวินสิ พี่นาบุญมาดูเพนกวินกับน้องแล้วนี่นี่นี่ไงอยู่ข้างฝานี่ไง นี่ไง
พี่นาบุญเป็นไข้
เพนกวินหนู อืม
ใช่ไหมลูก นาบุญป่วย
เอ้า
เอา เอา ผมไม่สบายใช่ไหมลูกบอกพ่อสิผมไม่สบาย ผมเป็นไข้แล้วก็ตอนนี้ผมหายหรือยัง ผมหายหรือยังลูก ผมหายหรือยัง ยายเอาเอาทิชชู่มาหน่อยให้นาบุญเช็ดขี้มูกหน่อยครับ
เอาละ
ผมเช็ดขี้มูกเองครับผมเช็ดขี้มูกก่อน
เช็ดเองเช็ดเองเช็ดเอง
เช็ดขี้มูกก่อน เช็ดขี้มูกก่อนไม่หล่อลูกนะเออเช็ดเช็ด
โอ้ย <laughs>
อืมเช็ดขี้มูก นาบุญจะหายแล้วเป็นไข้เมื่อวานเป็นไข้ใช่ไหมลูกเป็นไข้หนึ่งวัน หายแล้วหายยัง หายหรือยังลูกถ้าหายแล้วจะได้ฉลองวันเกิดใช่ไหมได้กินเค้กไหม เค้กไอติมใช่ไหมลูก
แกไอติม
ใช่จะได้ Happy Birthday to you ใช่ไหม ใช่ไหมนะบุญนาบุญจะได้กินเค้กไอติมใช่ไหมวันเกิดนาบุญ วันที่เท่าไหร่ วันเกิดนาบุญวันที่เท่าไหร่